สานฝัน อุดมการณ์ สู่เยาวชน ค่ายคณิตศาสตร์เชิงอนุรักษ์ ภาควิชาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี จังหวัดจันทบุรี ขอสานสายลายซ้อนซ่อนสถิต ขอลิขิตเป็นส่วนหนึ่งซึ่งมุ่งหมาย ขอสืบเสาะหาสิ่งที่มีมากมาย ขอคลี่คลายปมปัญหาปัญญามี เป็นส่วนหนึ่งส่วนนี้ที่หมายมั่น เป็นส่วนฝันพลันเป็นจริงสิ่งหน้าที่ เป็นส่วนเติมเพิ่มคงมั่นพันทวี เป็นส่วนที่ร่วมอนุรักษ์พักแผ่นดิน
เอาละครับตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงกองกลางฮะซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของค่ายนี้เลยนะครับนี่เรามาถามผู้เชี่ยวชาญของเอ่อกองกลางกันดีกว่าครับขอเชิญพี่บัวครับพี่บัว นี
เออ่
พี่บัวครับพี่บัวมองกล้องนะครับพี่บัวครับวันนี้เนี่ยกองกลางเนี่ยตอนนี้มีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับ
ค่ะ อ๋อกองกลางนะคะก็จะเป็นคนจับเวลาแล้วก็ควบคุมเวลาในการทำฐานค่ะเพื่อไม่ให้เกินเวลานะคะแล้วก็
ครับและไม่ให้เกินเวลาใช่ไหมอ๋อนี่คือหัวใจสำคัญเลยถ้าไม่มีกองกลางนี่ก็ไม่สามารถเดินทางได้เลย
ค่ะ ใช่จ้ะ ใช่เลยค่ะ
ใช่ตอนนี้นะครับแล้วทั้งหมดเนี่ยมีกี่ฐานนะพี่บัวครับ
อ๋อฐานทั้งหมดมีทั้งหมดสิบเจ็ดฐานค่ะ
อ๋อสิบเจ็ดฐานนะครับแล้วที่เห็นกำลังด้านหลังของฉากเนี่ยครับที่กำลังง่วนทำกันเลยเนี่ยครับ
อ๋อ
คือทำอะไรกันอยู่ครับพี่บัว
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเช็คป๊อปกลุ่มค่ะเช็คป๊อปกลุ่มเช็คป๊อปนักเรียนค่ะ
อ๋อเพื่อจะไปประกาศรางวัลให้น้องอีกหนึ่งที
ใช่ค่ะเพื่อเราจะเฟ้นหาผู้ที่ตั้งใจเรียนที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ อ๋อครับครับ
แล้วก็ฐานที่สอนดีที่สุดค่ะ
นี่คือการเช็คบ๊อบนะฮะแล้ววันนี้เนี่ยรู้สึกเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
อืมสีหน้าสีตาม <laughs> นะครับโอเคครับก็เท่านี้นะครับสำหรับหน้าที่ของกองกลางในวันนี้นะคือหัวใจสำคัญเลยจริงๆนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็มาสู่บรรยากาศของการเข้าฐานฮะหลังจากที่เราไปกองกลางมาแล้วตอนนี้เราอยู่เบื้องหลังของตอนนี้นะฮะเราอยู่เบื้องหลังของฐานนะครับซึ่งผมยังไม่รู้เลยว่าฐานอะไรนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่ๆกันโอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสัมภาษณ์ผู้พี่ฐานเลยนะครับตอนนี้ หาไม่ผิดฮะ เอาพี่ครับขออนุญาตครับขออนุญาตแป๊บนึงครับ มาขอสัมภาษณ์พี่ฐานหน่อยมองกล้องด้วยมองกล้องด้วยนะฮะผมจะสัมภาษณ์ฐานกันหน่อยนะฮะ ครับ สวัสดีครับพี่คินอันนี้พี่พี่อะไรครับพี่พี่ชื่อพี่อะไรฮะ
กินครับ
พี่คนนี้แหละครับ อ๋อพี่กุ๊กนะครับไม่ตอบนะครับโดนเตะนะฮะโอ้โหฐานนี้มีชื่อฐานแล้วครับพี่คิน
เออ เออ เดี๋ยวผมไม่อยากตอบครับเดี๋ยวผมให้น้องๆตอบดีกว่าครับ
ให้น้องๆตอบดีกว่าครับอ่ะน้องๆครับช่วยตอบครับฐานนี้ชื่อฐาน ฐาน
เอ้
นะจ๊ะด้วย
ยนะด้วย เป็นไงล่ะ
แสดงว่าฐานนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับเรื่องอะไรเอ่ย อ่าวงกลมวันนี้พี่ฐานสอนสอนเกี่ยวกับเรื่องวงกลมใช่ไหมครับ
ครับครับผม
แล้วตอนนี้น้องๆเป็นไงบ้าง
ก็ดีครับน้องเนี่ยเห็นไหมครับ
ก็ดีครับ
พี่พี่ถาพี่สอนบอกว่าพี่จะสอนนะครับแต่ดูอาการน้องแต่ละคนเนี่ยครับ
รู้สึก
ยังกับคนบ้าครับ
รู้รู้สึกว่าน้องๆจะเมาเห็ดนะครับพี่ครับ
ผมก็ว่าอย่างนั้นเองครับ
เดี๋ยวครับไม่ได้เมาเห็ดนะครับ
อ่านะฮะ
เมาวงกลมนี่แหละครับ
แล้วตอนนี้พี่ๆมีหน้าที่แล้วสำหรับพี่วิทยากรในฐานครับมีหน้าที่อะไรฮะส่วนใหญ่ในตอนนี้ครับ
ก็สอนนี่ไงครับ
กินข้าวมั้งครับแหม
สอนไงครับ
สอนใช่ไหมฮะ
ครับ
โอ้โหตอบได้ดีมาก
คุณไม่น่าถามนะครับเนี่ย
ตอบได้ดีมาก
โอ้โห
อ่านะฮะ
ผม ผมอยากทราบว่า
อะไรฮะ
วิทยากรมันเอาสมองส่วนไหนคิดครับเนี่ย ว่าผมสอนอะไร
ครับ
ไม่ไม่พี่ตัวนี้ซื้อมาแพงไหมครับแพงครับแพงนะครับ
ครับ
โอ้โหนี่ของมีค่ามากเลยครับผมต้องส่งคืนครับ
ครับค่อยๆจับค่อยๆจับค่อยๆจับนะฮะตอนนี้เราสัมภาษณ์พี่วิทยากรไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปไปที่พี่ฐานพี่เลี้ยงของน้องบ้างนะครับว่ามี
นะครับอ่ะเราเรามาเริ่มเรียนต่อเราไม่ไปสนใจมัน
ต้องทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับตามเลยครับ
เฮ้ยยังไม่เสร็จ เส้นนี้ครับน้อง
คนบ้าครับคนบ้าอย่าขาคนบ้า
อ่ะ
น้องครับสนใจพี่หน่อยครับมันไปแล้ว
น้องมะนาวครับเป็นพี่เลี้ยงกลุ่มที่เท่าไหร่ครับน้องมะนาวครับ
อ่า
กลุ่มที่สิบหกใช่ไหมฮะโอ้โหเกือบท้ายเลยในวันนี้นะครับ
เส้นนี้นะครับเขาเรียกเส้นอะไรครับ
วันนี้พี่เลี้ยงเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างครับในวันนี้
ขอบคุณครับ
อ๋อ
โอ้ my god
ครับเป็นการเสริมหน้าที่ของพี่วิทยากรอีกหนึ่งครั้งเพื่อให้น้องเข้าใจได้มากขึ้นใช่ไหมฮะ
รู้ได้ไงหนุ่ม
นี่คือหน้าที่หลักเลยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าน้องเกิดอาการเครียดขึ้นมาแบบไม่อยากเรียนไม่อยากอะไรน้องมีวิธีการวิธีวิธีการยังไงบ้างให้ให้น้องเขาเล่น อ๋อครับเพราะฉะนั้นแล้วนอกจากเราจะต้องมีความรู้แล้วเราจะต้องเมาเห็ดด้วยใช่ไหมฮะ
ดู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 ดิ เขาเป็นผู้หญิงที่นิ่งที่สุดในโลก
ใช่ไหมฮะ อ๋อนะครับนะครับนี่คือ
เมื่อเล่นอะไรไปนั่ง
หน้าที่ทั้งหมดหนึ่งฐานนี่คือหนึ่งตัวอย่างนะครับสำหรับฐานนี้นะครับฐานฉันไม่มีเล่ห์เหลี่ยมกับใครครับมาสู่ฐานต่อไปครับเมื่อกี้เราไปสู่ฐานฉันไม่มีเล่ห์เหลี่ยมกับใครมาแล้วนะฮะต่อไปเราเข้ามาสู่ฐานนี้ครับตามผมมาเลยฮะ นี่เจอพี่วิทยากรนะฮะอ้วนกับผอมนะฮะ พี่พี่คนนี้ชื่อพี่อะไรครับพี่
พี่แต้วค่ะ
และพี่คนตัวใหญ่ๆคนนู้นชื่ออะไรครับ
พี่ขนุนค่ะ
อ่าฐานนี้มีชื่อฐานอะไรครับพี่เจ้าครับ
เอ่ออะไรนะคะ
ฐานนี้มีชื่อฐานว่าอะไรครับ
อ๋อใต้ล่าเราต้องเป็นคู่ครองกันเสมอค่ะ
อ๋อใต้ล่าเราต้องเป็นคู่ครองกันเสมอ
ค่ะ
มันเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับวันนี้
อ๋อเกี่ยวกับเรื่องจำนวนเฉพาะค่ะพี่เต้ค่ะ
อ๋อเรื่องจำนวนเฉพาะนะครับซึ่งพี่แต้วก็ไม่ค่อยถนัด
ค่ะ อ่าใช่เลยค่ะถนัดถนัดเรื่องอื่นค่ะอ่าค่ะ
แทนแทน อ๋อนะครับซึ่งวันนี้วันนี้เราเนื้อหานี่จะอธิบายเกี่ยวกับน้องๆให้น้องๆได้เข้าใจยังไงบ้างครับไหนลองอธิบายคร่าวๆให้พวกพวกทางบ้านได้เข้าใจฮะ
อ๋ออันดับแรกเราก็ต้องหาจำนวนเฉพาะก่อนใช่ไหมคะตั้งแต่หนึ่งถึงสิบก่อนพอเราได้มาเสร็จก็คือเราก็จะเอาสี่ตัวเนี้ยมาท่องสูตรคูณ
บ้านด้วย ครับ
เสร็จแล้วก็เอาไปหาจากสิบเอ็ดจนถึงหนึ่งร้อยอ่าโดยการตัดตัวเลขคู่ก่อนแล้วก็ตัดตัวเลขที่ลงท้ายด้วยห้ากับศูนย์อ่าแล้วก็ตัดตัวเลขที่ลงท้ายของสูตรคูณเอ่อแม่สามกับแม่เจ็ดค่ะก็จะได้ผลออกมา
อ๋อครับ ครับ อ๋ออ๋อครับ ครับเพราะฉะนั้นแล้วผลที่ออกมาก็คือจำนวนเฉพาะทั้งหมดตั้งแต่หนึ่งถึงร้อยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากฮะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตสัมภาษณ์น้องสักคนหนึ่งนะครับโดยการเดี๋ยวจะเอาน้องออกไปนะฮะครับครับขออนุญาตด้วย
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับน้องท็อปครับพี่ขออนุญาตสัมภาษณ์น้องเนาะเออวันนี้เนี่ยน้องเข้าค่ายคณิตศาสตร์แล้วน้องรู้สึกยังไงบ้างครับ
สนุกมากครับ
โอ้
สนุกสุดๆเลยครับ
สนุกสุดๆเลยนะแล้วได้รับความรู้เต็มที่ไหม
ก็เต็มอยู่
อ๋อนะครับแล้ววันนี้เนี่ยทุนเดิมของน้องเองเนี่ยว่าน้องชอบคณิตศาสตร์อยู่หรือเปล่าครับ ก็ชอบอยู่แล้วใช่เนาะอ่านะครับแล้ววันนี้เนี่ยถ้าเขาหลังจากเข้าค่ายคณิตศาสตร์ไปแล้วเนี่ยจะส่งผลให้น้องชอบมากกว่าเดิมหรือไม่ชอบฮะ โอ้โหนะครับนี่คืออีกนวัตกรรมหนึ่งนะครับที่เราได้คิดค้นขึ้นมาเพื่อให้น้องๆนะครับได้ มีความรักในตัวคณิตศาสตร์เพิ่มมากขึ้นนะครับขอบคุณน้องท็อปมากครับ ครับวันนี้ก็เห็นนะฮะฐานนี้ก็มีชื่อฐานว่าอิทธิฤทธิ์การแปลงตำนานรักสองภพนะครับซึ่งภาพโดยรวมวันนี้น้องตั้งใจมากครับซึ่งไม่น่าเชื่อว่าวิชาคณิตศาสตร์นี่จะหลังจากที่ทุกคนที่ผมเชื่อว่าหลายๆท่านน้องๆหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบนะครับแต่วันนี้ดูจากลักษณะที่น้องๆได้ทำการเรียนและการสอนของพี่ๆในวันนี้เนี่ยเชื่อว่าน้องๆหลายคนเอ่อเรียนได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นครับวันนี้นะฮะดูบรรยากาศโดยรวมครับ
ยังมีเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับความรัก หากลองหยุดพัก จงฟังซะก่อน จะรู้ว่าเราไม่เดินอยู่เดียวดายยังมีผู้คนบนทางอีกหลากหลาย อีกมากมายที่เราก็ต่างมองหาความรักมาเติมให้เต็มหัวใจ อืม
มีความทรงจำดีๆเกี่ยวกับความรัก บางสุขสมหวังหรือจะร้องไห้แต่นั้นก็ทำให้ใจเรามีพลังจนนานๆไปมันก็กลายเป็นความหลัง ที่ในทุกครั้งเรานึกถึงเมื่อไรก็ไม่รู้จะขอบคุณมันยังไง
ถ้าหากว่าใจเราไม่เคยจะรักเลยสักทีที่ใจวันนี้คงจะไม่แข็งแกร่ง และในวันที่ล้มลงคงไม่มีแรงถ้าเรามัวระแวงในมือของกันและกันถ้ามันเป็นเพลงบนทางเดินเคียงที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน และไม่มีวันที่ฉันและเธอจะเดินจากกัน ไปที่ไหนและถ้าชีวิตคือท่วงทำนองเธอคือคำร้องที่มีความหมาย ให้ใจได้ซึ้งและมีพลังจะเดินต่อไปให้ไกล มอง จะมองทางไหนมีใครสักคนที่หวังจะเดินเข้ามา นั่นคือปัญหายิ่งรอยิ่งนานยิ่งผ่านอะไรไปนานๆใจยิ่งหวั่นไหวและถ้าวันหนึ่งมีคนที่รอเข้ามาฟ้าก็คงไม่ทำเราเสียใจ แต่เขาไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่ก็ได้แต่ถอนหายใจมองมืออ่อนวอนให้ใครใครบางคนบนนั้นช่วยฉันที่อยากมีความ
ครับตอนนี้เราก็มาสู่ฐานที่หนึ่งนะครับชื่อชื่อซึ่งชื่อฐานว่า คูณแบบคูณง่ายแบบนี้หัวใจเราจองนะครับซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการคูณของเนเปียนะฮะแต่ตอนนี้เรามาสู่ในช่วงของการการการเปลี่ยนฐานพอดีเลยครับแล้วเรามาดูว่ากลุ่มนี้ฐานนี้เขาจะมีการแสดงหรือการเล่นอะไรให้น้องเพื่อคลายเครียดในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ
พี่เลี้ยงเต็มที่พี่เลี้ยงเต็มที่เลย ฮิปโปนะครับ ฮิปโปพร้อม พร้อม พร้อมนะครับ สามสี่ฮิป ฮิปฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายลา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 
ร้องด้วยนะดังๆนะสู้ๆสามสี่ รถเมล์มารถเมล์มารถเมล์มานั่งกันมารถเมล์มาเบรกมันเสีย เล่นไปเล่นมามันก็เสียนะเฮีย เล่นไปเล่นมามันก็เสียนะเฮีย อารมณ์เสียรถเมล์มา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 กันเล็กกันเล็กกันเล็ก กันเล็กกันเล็กกันเล็ก
เราจะไปคุยกับท่านอาจารย์นะครับที่ได้ให้โอกาสกับนักศึกษามหาลัยราชภัฏรำไพพรรณีของเรานะครับได้มีโอกาสจัดค่ายคณิตศาสตร์เชิงอนุรักษ์ครั้งที่ หกสิบห้า นะครับเราจะไปคุยกับท่านอาจารย์ท่านนี้กันนะครับ
หนึ่งทับสี่ หนึ่งทับสี่จัดแถวข้างในหนึ่งแถวค่ะ
อาจารย์สวัสดีครับ ครับวันนี้ผมก็ในฐานะเป็นตัวแทนของนักศึกษานะครับมหาลัยราชภัฏรำไพพรรณีนะครับก็อยากจะถามความรู้สึกของอาจารย์ในวันนี้นะครับที่ได้ให้พวกเรามาได้จัดค่ายในครั้งนี้ครับอาจารย์รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
หนึ่งทับเจ็ดนั่งตรง
จากที่เห็นน้องๆทำกิจกรรมก็รู้สึกดีแล้วก็ภูมิใจนะที่ว่ามีนักศึกษาที่ได้ออกมาร่วมให้กิจกรรมกับเด็กๆนะคะแล้วก็ดูการจัดกิจกรรมของนักศึกษาก็เป็นเรื่องที่ดีมากค่ะมีสื่อที่ให้เด็กได้สนใจ
นักเรียนก็
แล้วก็เด็กสามารถเรียนรู้จาก
ต่อไปเราก็จะไปคุยกับท่านอาจารย์นะครับซึ่งเป็นผู้ควบคุมครั้งนี้นะครับที่ทำให้เราได้มาครั้งนี้นะครับท่านคือผู้ช่วยศาสตราจารย์สนั่น ยวมญาตินะครับท่านเป็นหัวหน้าภาควิชาคณิตศาสตร์ คณะ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีของเรานะครับตามเลยครับ อาจารย์สนั่นสวัสดีครับ ครับวันนี้พวกเราเองก็ได้มาจัดค่ายที่นี่อาจารย์รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับในฐานะของผู้ควบคุมนักศึกษามา ทำการจัดค่ายครั้งนี้ครับ
ในนามของภาควิชาคณิตศาสตร์ ส่งผลต่อเด็กนักเรียน ใน ข้างภายภายภายหน้านะครับนักเรียนเด็กไทยเราก็จะมีจะเก่ง
ไม่ได้นั่งแล้ว